ຫຼາຍເມັ້ນเนาะ สาวสีก็เลยอยากมาตอบเนาะว่า ทำไมทำไมน้องสีถึงมาอยู่บ้านทำไมน้องสีถึงมาอยู่ อยู่อยู่ฝั่งลาวอย่างนี้นะทำไมน้องสีถึงเอ้ยบางคนก็บอกว่า อ้าวแล้วที่ที่ทำงานอะมาอยู่ลาวแล้ว อยู่ลาวนานเนาะที่ทำงานเขาจะไม่รับคนใหม่แล้วเหรอ แล้วก็เนาะแบบคือบางคนก็บอกว่าสาวสีค่ะ ไปไปมามาแล้วก็เนาะจังซี่นะบางคนก็บอกว่าโดนไล่ออกจากงานแล้ว แล้วกลับมาบ้านนี่อย่างประมาณนี้นะทุกคน สบายดีสวัสดีเด้อทุกคนเนาะอ่ะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวสีเนาะ มื้อนี้ก็ลมๆหนาวๆเนาะพ่อแม่พี่น้องลมลมสาวสีก็บ่ได้ค่อยไปทางใดเนาะมาแล้วก็ยังบ่ได้ไปทางไหนเลยนะพ่อแม่พี่น้องเนาะตั้งแต่มาก็ อืมจะเข้าสองอาทิตย์แล้วไปจักเนาะ อ่า แล้วก็ เอฟ ซี ก็ถามอยู่เนาะคือบ่อันไปทางใดเนาะหมู่คู่ก็คือยังบ่เห็นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สาวสีก็ ก็อยากรู้อยู่ว่าหมู่คู่น่ะไปทางไหนเนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> คือสาวสีมานี่ก็เนาะ หมู่คู่ก็หายเกลี้ยงไปแล้วพ่อแม่พี่น้องมาก็อยู่กับครอบครัวนี่เนาะพักผ่อนอยู่กับครอบครัวเนาะ อ่ะแล้วก็ เอฟ ซี เพิ่นก็ถามมาอีกเนาะทุกคนหลายเม่นเนาะสาวสีก็เลยอยากมาตอบเนาะว่า ทำไมทำไมน้องสีถึงมาอยู่บ้านทำไมน้องสีถึงมาอยู่ อยู่อยู่ฝั่งลาวอย่างนี้นะทำไมน้องสีถึงเอ้ยบางคนก็บอกว่า อ้าวแล้ว ที่ที่ทำงานอะมาอยู่ลาวแล้ว อยู่ลาวนานเนาะที่ทำงาน เขาจะไม่รับคนใหม่แล้วเหรอ แล้วก็นะแบบคือบางคนก็บอกว่าสาวสีค่ะ อัน จังใดอะ ไปไปมามาแล้วก็เนาะจังซี่นะ เพิ่นอาจจะเป็นห่วงเนาะอันนี้สาวสีก็บ่ได้คิดอีหยังแค่สาวสีก็จะมาตอบแล้วก็มาเว้าให้ฟังเนาะว่า ว่ามันเป็นหยังเนาะทุกคนเนาะบางคนก็บอกว่าโดนไล่ออกจากงานแล้ว แล้วกลับมาบ้านนี่อย่างประมาณนี้นะทุกคนเนาะ บางคนก็คิดให้แบบนี้ แล้วก็ เอฟ ซี บางคนเพิ่นก็ถามเนาะว่าอืมถ้าอยู่ลาวนานแล้วที่ทำงานเก่า อันนี้สาวสีจะมาตอบให้ชัดเจนเลยเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่า เอฟ ซี บางคนก็เพิ่นก็เป็นห่วงหั้นแหละเนาะว่าเอ้ยสาวสี ที่ทำงานเก่าไว้เพิ่นเอาเอาคนใหม่ได้บ่รับคนใหม่ได้บ่น้องสีมาอยู่ลาวดนแท้บ่เลยกลับไปทำงาน อ่าอยู่ฝั่งไทยบ่เนาะ ອັນນີ້ມາຕອບໃຫ້ເລີຍ ຄືสาวสีค่ะ อ่า เนื่องจากสุขภาพเนาะทุกคนเนาะโอ้ลมแล้วก็ควันอือหือ เนื่องจาก เนื่องจากสุขภาพตนเองแน่เนาะทุกคนเนาะซึ่ง ขนาดสาวสีมามาบ้านนี่เนาะทุกคนเนาะ บางเทื่อพ่อแม่เพิ่นก็ตกใจแล้วว่าเออสาวสีคือผอมลงเนาะแบบ อันได้ขาดสารอาหารอิหยังบ่เนาะทุกคนเนาะซึ่งสาวสีตอบเลยว่า สาวสีบอกว่า ก็สบายดีเนาะคืออยู่ฝั่งไทยนี่ก็ แนวกินนี่บ่ได้อึดเนาะอยากหยังก็ซื้ออยากหยังก็ซื้อ เป็นแค่แบบว่าสาวสีเองพักผ่อนบ่ค่อยเพียงพอเนาะทุกคนเนาะแบบว่าเฮาเข้างานก็สิบโมงจังซี่นะ เข้างานสิบโมงเลิกก็ คือเพิ่นก็เข้าเข้าเข้างานนั่นน่ะ สิบโมงแล้วก็เลิกอันสามทุ่มครึ่งอะไรแต่ว่า ด้วยหน้าที่ของสาวซีเองเนาะที่แบบอันเฮ็ดงานในเป็นแคชเชียร์เนาะทุกคนเนาะแบบคิดเงินเคลียร์บิลเคลียร์หยังจบแล้วนะจังจังขึ้นบางเทื่อหมู่ไปนอนได้เป็นตื่นเลยเนาะสาวซียัง ยังก้มขมุกขมุยอยู่ในอัน <laughs> ในอันเคาน์เตอร์หั้นนะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ประมาณ สี่ทุ่มสี่สี่ทุ่มครึ่งเนาะทุกคนเนาะ สี่ทุ่มครึ่งเป็นอย่างต่ำนะทุกมื้อทุกมื้อเนาะ มันก็เลยเฮ็ดให้แบบร่างกายของสาวซีเองมันกลายเป็นแบบว่าเพลียแฮงแล้วก็เป็นคนง่วงตลอดเวลานะทุกคน คือสาวซีฟื้นโอ้ลมเนาะคือสาวซีฟื้นมา ฟื้นอันสุขภาพตัวเองนี่มาหลายปีแล้วเพราะว่าสาวซีก็ ฮักมักงานที่ตนเองเฮ็ดเนาะคือแบบ งานอันงานบริการเนาะแบบงานร้านอาหารจังซี่นะพ่อแม่พี่น้องเนาะแบบ ที่สาวซีเฮ็ดนั่นแหละตามที่แบบ เอฟ ซี เนาะคนใดที่ติดตามก็น่าจะรู้ดีนะ สาวซีก็ฮักมักเนาะก็ก็ ก็นั่นแหละแล้วก็แต่ที่นี่โอ้สุขภาพตนเองมัน มาคิดเบิ่งมันสำคัญนะนะพ่อแม่พี่น้องคันคันแบบว่าเฮาฝืนไปเนาะ สุขภาพตัวเองแบบเป็นอิหยังมากอะงานที่ฮักมักก็คือจะบ่ได้เฮ็ดอะไรอิหยังประมาณนี้นะแถมแถมเนาะ สุขภาพสาวซีเองแล้วก็บวกนะ บวกกับอันพ่อแม่อยู่บ้านนี่เพิ่นก็ แก่ลงหลายแล้วเนาะทุกคนเนาะเฒ่าแก่แล้ว เนาะแล้วก็บวกกับอันสุขภาพเพิ่นก็บ่ค่อยดีเนาะเจ็บๆอ่อนๆแอดๆเนาะตามที่ทุกคนเห็นที่อาสาวสีมาครั้งก่อนนี่ก็พาพ่อเพิ่นไปหาหมอแน่ข้ามไปหาหมออยู่ฝั่งไทยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แม่เพิ่นก็อันนั้นแหละ ก็เลยบวกแบบนี้นะสาวสีก็เลยแบบ อัน ลาออกเนาะทุกคนเนาะอันนี้สาวสีบ่ได้แบบลากลับมาอยู่บ้าน เป็นเดือนเนาะคือแบบทางบริษัทเพิ่นน่ะจะให้พนักงานลากลับบ้านนะ ปีละหนึ่งครั้งเนาะ หนึ่งครั้งนี่บ่เกินหนึ่งเดือนคันมาเนาะ ก็แบบนั้นเลยเพราะว่า อันคันแบบว่า อัน เห็นไปมาดูก็เพิ่นก็ให้กำหนดให้ปีละเทื่อเนาะทุกคนเนาะ บริษัทเพิ่นกำหนดให้ ແຕ່ວ່າສາວສີເອງນະ ຫ້າປີເນາະ ບໍ່ເຄີຍກັບບ້ານເລີຍ ຕັ້ງແຕ່ສາວສີກັບບ້ານເດືອນມີນາ ຕັ້ງແຕ່ປີປີຫຼັງນະເນາະ ปีปีที่ผ่านมาຫັ້นนะ ກັບບ້ານໃນຮອບຫ້າປີເນາະ ກັບມານີ້ສາວສີກໍຕົກໃຈແຮງເນາະພໍ່ແມ່ ຄືວ່າໂທຫາຢູ່ຫາພໍ່ຫາแม่ก็แบบว่า มาเห็นแล้วเพิ่นก็แบบตกใจ แบบเพิ่นก็เฒ่าลงไปหลายเนาะ คือเพิ่นก็สิท่าเฮานี่ก็เป็นแบบ เป็นแบบดนแฮงเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อันนั้นแหละ อันสาวสีก็เลยลาออกเนาะ ซึ่งอันสสาวสีอันลาลาลาออกเลยนะตั้งใจมาพักผ่อนแล้วก็เบิ่งพ่อเบิ่งแม่นำจังซี่นะพ่อแม่พี่น้องเนาะ คือสาวสีสาวสีก็บ่ได้บอกว่างานน่ะมันบ่สำคัญนะพ่อแม่พี่น้อง หลายคนก็บอกว่ายังหนุ่มยังน้อยจังซี่นะ อายุเท่านี้ก็ทำงานก่อนนะทุกคน ทำงานอยู่สสาวสีก็คิดแบบนั้นเลย คิดแบบเดียวกับอันที่ เอฟ ซี เว้าเว้ามาเลยเนาะ แต่ว่าเรื่องเรื่องอายุมันยังน้อยอะ <coughs> สาวสีบ่ติดเนาะ แต่ว่ายังน้อย แต่ว่าสุขภาพเฮานะทุกคนเนาะ คันสุขภาพสุขภาพเฮาบ่ไหว โตเฮาเองอะฮู้ฮู้ดีที่สุดเลยโตเฮาเองนี่เนาะว่าเฮาเฮ็ดไหวหรือบ่ไหวจังซี่นะเนาะ <coughs> เพราะว่าสาวสีก็จะกลับตั้งแต่เดือนเดือนอันนั้นพุ่นแหละ เดือน เดือนตุลาเนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าเฒ่าแก่เพิ่นก็บอกว่าให้อยู่ช่วยเนาะ อยู่ช่วยในช่วงปีใหม่นะทุกคน ซึ่งกำหนดลาออกกับอันภายในหนึ่งเดือนเนาะ แต่ว่าของสาวสีอะเพิ่นเพิ่นเพิ่นก็ดึงไว้สี่เดือนเนาะ <coughs> สี่เดือนให้ซอยช่วงปีใหม่เนาะ สาวสีก็ก็ก็อยู่เนาะทุกคนเนาะ สาวสีก็อันสาวสีก็ก็เห็นใจเนาะ เพราะว่าเออเพื่อคนใหม่อีหยังมาหั้นนะทุกคนเนาะ สอนคนใหม่แน่แล้วก็อยู่ช่วยเพิ่นแน่เนาะ สาวสีแบบว่าอันสาวสีก็ทำงานนำเพิ่นมาก็หกหกเจ็ดปีเนาะพ่อแม่พี่น้อง อยู่นำเพิ่นก็โดนโดนเนาะ เพิ่นบอกว่าอ่ะอันขออยู่ช่วยปีใหม่แน่จังซี่นะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สาวสีก็เลยอยู่ช่วยจนฮอดนี่แหละ อันยาวมาเนาะ สาวสีก็ได้ออกตอน วันที่วันที่สิบห้าเนาะ ที่สาวสีมาสาวสีอันออกเลยนะ เพราะว่าสาวสีก็เทรนอีหยังคนแล้ว แต่ว่าสาวสีก็บ่ให้ทางอันทางเพิ่นก็มาลำบากเนาะ สาวสีก็สอนเทรนงานแบบอันจนคนจนให้คนอื่นมาแทนหั้นนะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สาวสีก็บ่ได้ดึงแบบว่า เอ้ยฉันเที่ยวไปเที่ยวมาได้เฮ็ดให้ทั้งทางอันที่ทำงานอันขาดแรงงานเฮ็ดให้คนอื่นลำบากไปนำนะทุกคน มันบ่แม่นจังซั่นเนาะทุกคนเนาะ ที่อันเพิ่นอันนั้นมาหั้นนะ ຄືຄັນວ່າໃຜຕິດຕາມກໍຄືຈະຮູ້ເນາະ ຂະໜາດເພິ່ນກຳນົດໃຫ້ວ່າ ອັນໃຫ້ກັບເມືອຢ້ຽມຢາມບ້ານໄດ້ປີລະຄັ້ງ ຊຶ່ງສາວສີບໍ່ໄດ້ມາເລີຍເນາະຊ່ວງນັ້ນເນາະ ຈົນຮອດອັນຄົບຫ້าปีคนอื่นนะ คนอื่นก็อาจจะแบบปีหนึ่งสองปีเที่ยวไปเที่ยวมาแบบมาบ้านมาเยี่ยมยามบ้านนะ ณตอนนั้นฮะ คืออะสาวสีคิดแบบในใจที่ว่าบ่แม่นว่าบ่คิดฮอดบ้านบ่แม่นว่าบ่คิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่เนาะสาวสีก็คิดฮอดในเรื่องอันหน้างานตอนนั้นนะสาวสีก็คิดว่า เอ้ย อันสาวสีก็บ่อยากกลับไปกลับมาแน่เนาะทุกคนเนาะแบบเออกับอันกะ กะเป็นห่วงงานเฮาแน่เนาะงานที่แบบเออเฮาก็เฮ็ดไปจังซี่นะแบบว่าคันแบบเฮามาแล้วก็อย่ามันกระทบเนาะอันนั้นเฮาก็บ่ได้แบบลาออกแล้วก็คนแทนอีกมันก็ มันก็ค่อนข้างยากอะนะสาวสีก็เลยเออเฮ็ดไปก่อนเก็บไปเก็บไปก่อนเก็บหาเงินเก็บเงินเนาะ จังซี่นะ แล้วก็บ่ได้มา มาณตอนนี้ กะ คันแบบอยากกลับไปเพิ่นเพิ่นกะอันนั้นเนาะเพิ่นก็บอกอยู่ว่า อันสาวสีก็โทรหาเพิ่นได้ตลอดเวลานะทุกคนคันว่าสาวสีจะลงไปทำงานเนาะโทรหาเพิ่นได้ตลอดเวลา เพราะว่าสาวสีมานี่ก็แบบ สาวสีก็ลาเพิ่นคักแน่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะลาเพิ่นคักแน่ แล้วก็แบบเอาพวงมาลัยเนาะไปไปกราบไปไหว้เพิ่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮาก็เฮ็ดงานเพิ่นมาดนหั้นนะ เนาะ ก็ประมาณนั้น แบบคันอยากไปอีกอะ ก็ก็ถามเพิ่นได้เนาะคันแบบว่า อัน ขาดคนหรือคนเต็มเพิ่นเพิ่นเพิ่นก็ เพิ่นก็ ช่วยเพิ่นก็สิช่วยจั่งซี้นะทุกคนเนาะ โทรหาได้ตลอดคันแบบอยากเฮ็ดงานเฮ็ดหยังหั้นนะ เนาะ แต่ว่าในช่วงนี้อะสาวสียังแบบอัน ยังบ่ได้คิดหยังดอกพ่อแม่พี่น้องคือแบบอัน ขอพักผ่อนอิหยังให้เต็มที่ก่อนเนาะ พักผ่อนอยู่บ้านอิหยังเต็มเต็มที่ก่อน คือสาวสีอยู่บ้านนี่ก็ตอนนี้อยู่กับครอบครัวอิหยังก็ มันก็มี มีความสุขเนาะมีความสุขดีนะพ่อแม่พี่น้องเนาะเราก็บ่ได้คิดอิหยังมากมายคือแบบ คือมาพักผ่อนแบบนี้ก็โล่งเลยเนาะโล่งเลยสมองว่า มันบ่ได้แบกรับอิหยังมากมายแล้วหั้นนะ ก็ขอพักผ่อนก่อน แต่ณแบบว่าคัน จะกลับไปเฮ็ดงานอิหยังนี่ก็ <coughs> อาจอาจจะไปเนาะแต่ว่าเราก็ยังให้คำตอบบ่ได้เราก็ต้องเบิ่งไปก่อนจั่งซี้นะ อนาคตก็เนาะจักจะเป็นจั่งใดก็ก็ให้เป็น ก็ให้อยู่ในปัจจุบันเลยนะคันฮอดมื้อมันเนี่ยอ่าสาวสีก็จะบอกแล้วเนาะว่าจะไปหรือบ่ไปนะพ่อแม่พี่น้องเนาะจะลงทำงานอิหยังนะ เฮ้ยตอนนี้ก็ค่ายค่ำลงแลงเนาะพ่อแม่พี่น้องเอาลมลมเนาะ บ่ได้ไปทางไหนเลยมัน อันนี้ <laughs> นั่งอยู่ในตูบน้อยเฮาคือเก่าเถียงหน้าน้อยเนาะนี่ก็รถอีแตนไปทางนั้นก็เบิ่งคอกไก่เฮาไก่ก็สะกินฟางอยู่เนาะควันกุ้มๆทางนั้นก็ลมลมแล้วพ่อแม่เบิ่งจักลมซำใดเบิ่ง <laughs> อ่ะคลิปนี้สาวสีก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะพ่อพี่น้องคันแบบอยากฮู้อิหยังก็เม้นมาถามสาวสีได้ก็ข้องใจบ่อนใดเนาะก็ก็ถามได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวสีก็คันมีเวลามาตอบเดี๋ยวสาวสีก็อันสาวสีก็จะมาตอบให้เนาะทุกคนเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไปเด้อบ๊ายบายสบายดีเด้อ